ทำไมสภาพสถานีเหมือนเดิมเลยอะ ด้านล่างลงไปได้ครับ เช็คด้านล่างก่อน โว้วโว้วโว้ว ระเบิดไปซะ ยิงผ่านครับยิงทะลุไป โอเคตรงนี้ไปได้ครับเดี๋ยวผมขอไปดูประตูซ้ายก่อน เช็ค เอ่อต้องการการเชื่อมต่อถึงไอ้ power supply ครับ ศูนย์ปืนพกก็เริ่มเยอะแล้ว ด้านบนไปได้ไหมครับขอเช็คดูหน่อย ไปได้ครับ มี แร็กสองอัน โอเคมีแค่นั้นก็ถือว่าโอเคครับแปลว่าทางที่เราไปต่อต้องเป็นทางนี้ครับ เปิดขึ้นมาปึ๊บหนึ่งสองสาม สวย สันปืนคมๆเอ้ยอะไรอะ ไม่รู้เอ้ยอ่านก่อนมีข้อความครับแล้วเขาก็เล่าว่าคืนนั้นอะไรอ่ะ มีการลงมายังโลกหมายถึงแบบได้ เป็นมันเป็นคำแบบเฉพาะครับ descend upon the world ได้ลงได้ลงมาย่างเหยียบถึงบนโลกพวกเขาและคนที่เหมือนกับเขาเหมือนกับดวงดาวบนท้องฟ้านั่นเป็นความฝันที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนั่นน่ะเขามีปืนไรเฟิลแล้วก็สวมหมวกด้วย ฮะเหมือนคาวบอยเหรอเหมือน hunter เหมือนนักล่ามากกว่าอะไรอย่างเงี้ยฮะแปลกๆนะข้อความนี้แปลกดีจริง ด้านบนนี้มีอะไรไหมโอเค ได้ของครับ supply เราต้องการเยอะมากครับเพราะว่า ผู้โดยสารเราเยอะแล้วทำไมบนรถไฟนี้เหมือนมีรากอะไรช้อนเข้าไปข้างในอ่ะ เดี๋ยวนั้นแล้วมันก็เหมือนกับเราเลยอ่ะมันมีไอ้ไอ้ตัว เนี้ยแล้วมันต่อสายอะไรวะเนี่ย แปลกๆละ เช็ค ช่วยด้วย ฉัน เฮ้ยเฮ้ยเราหายไปวัด แปลกๆแล้วคุณ ทางนี้กลับเข้ามาฝั่งเดิมครับอ่าได้คนละเจ็ดสามแปดแปดครับ ตรงนี้มีคนนอนอยู่แล้วก็เป็นพลังงานครับ พลังงานน่าจะเชื่อมต่อกับด้านบนครับ เดี๋ยวลองไปเช็คดูแล้วกัน นี่ครับแผงนี้ ชาร์จ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ ทำไมมันไม่ชาร์จล่ะ อ๋อมันติดแล้วแหละอืม มันน่าจะติดแล้วแหละแต่แค่เปอร์เซ็นต์มันไม่ขึ้น ไปต่อกันเลยครับ โอเค อ้าย ถึง The Lab Bunker แล้วครับ โอเคลงหมดเลย ขอบคุณที่ลงหมดทุกคนนะครับ ครับท่านเขามาถึงบังเกอร์แล้วคาโก้มากับเขาด้วย อ้าวเขาเป็น หน่วยรายงานเนาะฉันจะไปเอาขวดที่สองจากที่ไหนเนี่ย <laughs> เขาอยากหาแอลกอฮอล์เพิ่มครับ I give you everything I have ฉันจะให้ของทุกอย่างที่ฉันมีเลยอ่ะที่เธอต้องการเลยอ่ะฉันหวังว่าเอ่อพวกเราคงจะไม่จำเป็นจะต้องการเอ่อตังใน shelter นะ นี่มันแค่รอยขีดข่วนทำไมคุณถึงพันมันอย่างนั้นล่ะเนี่ยฉันได้ยินมาว่าคุณกำลังจะตายนี่นะ แล้วคุณจะเรียกผมมาทำไมเนี่ยถ้าคุณยังสบายดีเนี่ยอ้าว แล้วกูเสียยากับมึงตั้งเยอะเลยเนี่ยนะแล้วเลือดมึงไหลเป็นน้ำอย่างนั้นนะนะ แค่รอยข่วนฉันไม่รู้จะขอบคุณยังไงถึงจะพอเลยที่นายช่วยชีวิตฉันไว้อะ คุณฟังพวกเราเข้าใจไหม คุณเดินได้ไหมเนี่ย ดูเหมือนเขา เอ่อน่าจะหมดสติแล้วล่ะ หรือไม่ก็ไม่ไม่มีสติแล้วเราต้องติดต่อเดวิดให้ให้เร็วเท่าที่ทำได้ประมาณนั้นครับ อาการหนักมากเลยคนนั้น โอเคครับ เดี๋ยวเรามาคุยกับหัวหน้าสถานีก่อนอะไรมันทำให้เวลานายช้าไออะไรทำให้นายมาช้าจังเนี่ยบริสตอลไม่ได้ไกลขนาดนั้นสักหน่อยนี่อุโมงค์เหรอมันไม่มีอุโมงค์ในเส้นทางนั้นนะเพื่อนนายแค่ผ่านสองเมืองแล้วก็ถึงเลยนี่มันแปลกจังเลยนะ ก็ใช่สิแล้วกูก็ไปเจออะไรก็ไม่รู้น่ะ สวัสดีครับแน่นอนเราจะดูแลพวกเขาเองเรามีห้องว่างในหลุมหลบภัยอยู่คุณก็ควรลงไปแล้วก็เจอกับหัวหน้าของเอ่อหมายถึงหัวหน้าของฉันเขามีเรื่องบางอย่างที่สำคัญจะคุยกับคุณโทรศัพท์เหรอมันมีอยู่แหละด้านล่างนั่นน่ะ โอเคขอบคุณครับมีโทรศัพท์เขาบอกว่าด้านล่างแต่ล่างไหนอะโอ้นี้มีอะไรอย่าลืมโหลดอาหารฉุกเฉินเราจะปิดลิฟต์ขนส่งในเร็วๆนี้ ทางไหนทางซ้ายใช่ไหมโอเคซ้าย ลง ขวา ฆ่าเชื้อ ไปต่อ ลงลิฟต์ โอ้เป็นการทดลองครับกับคนที่ติดเชื้อกลายเป็นสีดำละ เราขังมันไว้ในพื้นที่แล้วเขาสงบยากมากๆเลยน่าจะหมายถึงในตัวนี้ฮะ ยังไม่มีข่าวคราวตอนนี้เราได้พบแล้วว่าเหตุใดก๊าซจึงส่งผลกระทบต่อผู้คนในลักษณะนี้อ่า เห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งนี้มันถูกออกแบบมาเพื่อส่งเสริมการ ไอการเพิ่มขยายของเซลล์เหรอครับน่าจะประมาณนั้นมั้งครับพูดง่ายๆคือมันจะทำให้นายฉลาดขึ้นนะนะเอาเลยตั้งชื่อมันสิอย่างไรก็ตามมันจะทำงานในพื้นเอในในพื้นที่จำเพาะเท่านั้นประมาณนั้นมั้งครับผมแปลมั่วเลยนะเนี่ย <laughs> โดยส่วนใหญ่ผลลัพธ์จะดูเหมือนเหมือนกับในขวดนี้เหรอที่เขากำลังถือสินะ เราไม่สามารถระบุได้ว่าแคปซูลเหล่านี้ทำมาจากอะไรอ๋อแปลว่าแคปซูลเนี่ยมันคืออะไรเราก็ยังไม่รู้เลยครับนักวิทยาศาสตร์ก็ไม่รู้ที่มันตกลงมานะครับแล้วที่เราเห็นเยอะแยะนั่นคืออะไรวะเนี่ยจากผู้ทดลองสี่สิบสองรายที่ได้รับผลกระทบจากก๊าซที่อ๋อไอแคปซูลนั้นมีก๊าซอยู่ใช่ไหมเอ่อ เอ หนึ่ง และ เอ สอง สี่สิบเอ็ด ผู้ทดลองเข้าถึง เอช แซด สอง stage ครับและหนึ่งในนั้นเรากำลังติดตามอยู่ประมาณนั้นครับ โทรศัพท์ อ่าเราได้ใช้เราได้ใช้โทรศัพท์แล้วครับ โอเคเรากำลังกดโทรหาครับ แล้วก็โทรไม่ติด เอาแล้วไง สภาไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าประเทศใดจะเป็นคนควบคุม Guardian นะครับ นั่นคือเหตุผลที่เราสร้าง processor กลาง ที่ส่วนกลางครับ มันเสียเวลาในการผลิตมากเลยประมาณนั้นครับ โอเค ดูเหมือนว่าทุกอย่างที่เราต้องการมันจะถูกโหลดเข้าไปแล้วนะ นายแน่ใจเหรอว่าตู้คอนเทนเนอร์อาหารมันถูกโหลดเข้าไปแล้วน่ะ โอ้ลงลงเรื่อยๆเลย อะไรอะสมองเหรอ ฉันรู้เรามีเวลาไม่มาก นี่คือ Guardian Central Processor นี่คือ Processor กลางของ Guardian ครับ สภามอบหมายให้เราดำเนินการดังกล่าว ตอนนี้คุณต้องส่งมันไปที่เมโทรโพลโดยเร็วที่สุด โอ้โห แล้วให้กูส่งเนี่ยนะ ลองคิดดูสิว่าทำไมตอตันถึงยอมสละแกนพลังงานนะเท่าที่ฉันรู้เขาไม่ได้อยู่ข้างเราอีกต่อไปแล้วล่ะนอสตันผู้ช่วยของฉันน่ะจะเดินทางไปกับคุณ เขาจะช่วยไปติดตั้งสมองนี้ในเมโทรโพลประมาณนั้นครับ คือแบบ เฮ้ยมันเล่นยากมากเลยอะ มันต้องไปเป๊ะด้วยอะ มีอะไรอีก ข้อความจาก เกรแฮมโลครับ ใครทำมันน่ะนายกำลังพูดถึงอะไร คุณผ่านชายแดนแล้วแล้วคุณยังคงตอบกลับได้อยู่เนี่ยนะ นายได้ผ่านบางสิ่งบางอย่างมาแน่ๆเลยอะอะไรเงี้ย น่าจะหมายถึงกันตรงนั้นนะ มาเอา gameplay ยากๆมาให้ตอนนี้นะ ผมไม่ทันได้ดูเลยว่าแม่งเราถึงสถานีไหนเนี่ย โอ้ย ออกไปหาเชื้อเพลิง <laughs> อแมนด้า ถ้าผู้ชายคนนั้นจากสถานีนั้นกลับมาอีกครั้งก็อย่าให้ฟืนกับเขาเลย เราไม่ได้มีสต็อกของตัวเองมากขนาดนั้นอ่ะ ไม้ของเราอ่ะเหลือน้อยมากๆเลย โดยประมาณนั้นครับ ไอ้เจ้าบ้านนั้นคิดว่าเขาจะมาขโมยเครื่องทำความร้อนเหรอ หรือว่าหรือขโมยแบบ ขโมยความร้อนไปจากฉันเหรอ โชคดีนะ อย่างนั้นเหรอ อุ้ยมันตัวใหญ่งั้นน่ะ โอ้ย ลูกซองสี่นัด เอ่อ ฉันออกไปต่อสู้นะ เดี๋ยวฉันจะกลับมา ฉันมีกุญแจซื้อเบียร์สำหรับช่วงเย็นไว้ด้วย ประมาณนั้นครับ ล็อก ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างอยู่ในมิดกา ถ้าไม่เช่นนั้น ฉันจะตรวจสอบชายชราในริสตอล แล้วก็ไม่มีข่าวคราวอีกเลย ประมาณนั้นครับ รหัส สถานีครับ สองสองเจ็ดหก เรียบร้อยครับ ไปกันต่อ ออกจากสถานี สถานีต่อไปคือ สถานีส่วนบุคคลครับ สถานีที่สร้างขึ้นตามคำสั่งของพลเมืองท้องถิ่น ซึ่งเลือกที่จะไม่เปิดเผยชื่อครับ ประมาณนั้น พวกเขามีนักศึกษาฝึกงานที่สถานีดังกล่าว ซึ่ง มีรถไฟมาถึงแค่ปีละครั้ง สถานีนี้มันแปลกมากเลย มันถูกมอบหมายให้ชายชราคนหนึ่งอาศัยอยู่ในคฤหาสน์บนยอดเขา มีใครเตือนนายเกี่ยวกับอะไรสักอย่างไหมอ่ะ แล้วเขาก็ตอบมาแบบตลกๆครับ บางทีคนคนนั้นเขาอาจจะดื่มเลือดหรือนอนในโรงด้วยก็ได้นะ แล้วข้อความด้านล่างสุดก็ฉันคิดว่าไม่นะฉันหวังว่าไม่นะ ประมาณนั้นครับมาพบฉันวันนี้ ฮะเอ้ยนี่ไงสัญลักษณ์ หมายความว่ายังไงกันนะ นี่ผม คนเดียวนี่บุกตะลุยมาใหญ่มากเลยเนี่ย ว้าว เราต้องมีความโกลาหลอยู่ในตัวเองเพื่อที่จะได้กำเนิดดวงดาวประมาณนั้นครับ อะไรวะเนี่ย มันเหมือนเป็นลัทธิแล้วอ่ะ แล้วนี่ระฆังสั่นได้อ่ะแต่ผมยังยังไม่สั่นแล้วกันเอาไว้ก่อน ผมขอสำรวจดูก่อนแล้วกัน มีคราบสีดำครับ นี่อะไรอ่ะ ฮะ มันเป็น เก้าอี้นั่งโต๊ะอาหารครับแต่ว่ามีสวิตช์แบบเหมือนแบบว่าเหมือนล่อให้คนมานั่ง นั่งรวมกันแล้วแบบกดสวิตช์แล้วทุกคนจะตกลงมาในร่องนี้ครับ แล้วคนที่เหลือคือ เชี่ยอะไรวะน่ะ เหมือนจับคนมาทดลองครับ พัสดุก็อยู่นี่ โอเค เอกสารได้แล้วครับเอกสารรหัสได้ละ เอ่อได้ชุด ยูนิฟอร์ม ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เชี่ยมีโหนดด้วย ได้กระสุนลูกซองมาหนึ่งโอเคอยู่ มันมีพื้นที่เหมือนทิ้งอะไรลงมาที่นี่ต้องทำการทดลองอะไรผิดปกติแน่ๆเลย พวกคลั่งลัทธิมันต้องทำอะไรสักอย่างแน่ๆ Call the sky ครับ น่าจะต้อง โอ้ศพคนนะ น่าจะต้องไปเคาะระฆังมั้งครับ สวัสดี อืม ไอพวกนี้แม่งนิ่มกว่าที่คิดอีก อืมมันเกาะหน้านี่หว่า โอเคครับ ผมสั่นระฆังเรียบร้อยละ มีสักอย่างถูกเปิดครับ น่าจะเป็นตรงจุดนั้นละ โอเคครับเรามาถึงตรงท่อที่มันเปิดละ แม่ลึกซะด้วย ฮัลโหลโอเคไม่มีอะไร โอ้ อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ มันเป็นผมเพิ่งสังเกตว่านี่มันเป็นเหมือนแอ่ง แอ่งน้ำสีดำอ่ะ แล้วมันเหมือนกรองลงมาแล้วใส่ในแก้วแล้วคนนี้ มันมันไม่สำเร็จนายเข้าใจฉันไหมมันมันไม่สำเร็จนะ อะไรล่ะฮะคุณทำบ้าอะไรลงไปเนี่ยคุณเอาน้ำสีดำ จากการทดลองบ้าๆของคุณทดลองกับมนุษย์อะแล้วก็ดื่มพวกนี้เข้าไปเนี่ยนะ โอเคครับเราได้รหัสมาแล้วเพราะฉะนั้นไปกันเลย เจ็ดสองสี่เก้า ทำการ ออกตัว แล้วมาถึงเมโทรโพลแล้วครับ หวังว่าคนเขาจะลงนะ อ่านี่ไง นักวิทยาศาสตร์รอด โค้ชรอด โค้ชผู้หญิงรอด เอ้าตายเฉย โอ้ยเนาะ ไอ้นี่มัน มันบาดเจ็บอ่ะ มันเหลือนิดเดียวอ่ะ แล้วมันก็ตายขาดสถานีอ่ะ เหลือจะเชื่อจริง เราได้นี่มาครับ อัปเกรดพวกปืน โอ้ เมโทรโพลดูแบบ save us ช่วยพวกเรา ดูเหมือนพวกเราจะปลอดภัยแล้วนะ ขอบใจนายมากเลย การเดินทางมันไกลจริงๆ อะไรนะ นายจะไปอีกงั้นเหรอ ที่ไหนล่ะ โอ้พระเจ้า ฉันไม่ค่อยแนะนำให้นายทำอย่างนั้นเท่าไหร่นะ นายควรจะลองไปถามหัวหน้าแผนกดูแล้วกัน หัวหน้างานขึ้นรถบัส วาย เจ็ด นะ แล้วก็สายขีสายสีเขียว แล้วก็ตรงตามเส้นทางไปเลย ถ้าเขาต้องการ permission เพื่อเปิดประตู ไอเหมือนแบบเอกสารยืนยันตัวตนนะครับ ฉันจะไปรอนายอยู่ที่นั่น เร็วๆแล้วกัน การเดียนใกล้จะเตรียมพร้อมที่จะถูกปล่อยตัวแล้ว Power Core ได้ถูกโหลดเข้าไปแล้ว เราได้ติดตั้งสมองเข้าไปแล้วล่ะ ส่วนคนนี้บอกว่า ฉันได้เสนอความช่วยเหลือแล้ว แต่ก็ยังถูกโยนทิ้งไปเลยอ่ะ ประมาณนั้นครับ พวกช่างน่าจะรู้ว่าอะไรดีที่สุด ฉันคิดว่านะ รถสายเขียวใช่ไหมใช่ เดวิดบอกฉันแล้ว ฟังนะ ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว แต่นายคิดเหรอว่านั่นเป็นความคิดที่ดีน่ะ นายปลอดภัยนะถ้านายอยู่ที่นี่ แน่นอน โทษทีแล้วกัน ฉันจะเปิดประตูให้ และไปรายงานเดวิดด้วยล่ะ เหมือนว่าเรายังต้องมีที่ไปต่อครับ อ่ะนี่มีเอกสารของเมโทรโพลครับ อ่ะ ตัว เอ็ม นี้น่าจะมาจากเมโทรโพลละ ฟังนะโรเจอร์ หากสภาพบว่าคุณได้เปิดประตูหลักโดยไม่ได้รับอนุญาต พวกเขาจะไม่เตือนคุณด้วยซ้ำว่าพวกเขาไล่คุณออก คุณไม่จำเป็นต้องเสี่ยงกับสิ่งที่คุณได้รับเพียงแค่คนขับรถไฟน่ารังเกียจเพียงคนเดียวนะ เขากำลังพูดถึงเราครับ แล้วคนนี้คือคุณโรเจอร์ เขาจะช่วยเรา แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเปิดประตูช่วยเรา เขาจะโดนไล่ออกครับอืม แต่เขาก็ยังจะช่วยเรา โอเคครับ แล้วเราจะต้องไปที่เกตใช่ไหม เพราะเรามีธุระที่ต้องไปต่อ อืม มารื้อของบ้านเขาด้วยไปอ่านี่ไง สองสามสามห้าครับ รีบหน่อย พวกอุปกรณ์ช่วยเหลือจะถูกอพยพในไม่ช้า แล้วก็การเดียนกำลังจะถูกปล่อยตัวแล้ว ขอให้นายโชคดีนะ แล้วผมจะต้องรีบก่อนที่พวกนี้จะทำการอะไรเสร็จ โอเค สภาพเปลี่ยนแล้วครับสถานีต่อไปที่เรากำลังไปคือ เอ่อ ไม่ทราบครับที่ไหน โอ้ การเดียนถูกปล่อยตัวแล้วครับ ผู้พิทักษ์ถูกปล่อยตัวไปแล้ว ซึ่งมันเหมือนกับว่าสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงเนี้ย ที่แบบทั้งมีเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ผู้ติดเชื้อหรือเหตุการณ์ต่างๆที่ดูผิดปกติอ่ะ มัน มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นมานานแล้วครับ แล้วการที่เขาสร้างการเดียนอ่ะ เป็นอะไรที่เอาไว้สำหรับจัดการเรื่องพวกนี้ครับ จะถึงสถานีแล้วครับ ไป โอเคครับ เรามาถึงสถานี ไม่ทราบแล้ว มัน lost connect เช็คให้หมดครับ ถือลูกซองดีกว่า อันตราย โอ้โอ มันเหมือนกับมีใครสักคนกำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวผมอยู่เหรอ ใครกันอะ เรากำลังโดนใครสักคนจับตาดูอยู่ครับ ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่ดีครับ ข้อความครับ หัวหน้าเราเป็นทีมที่ดีด้วยกันนะ เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านการระเบิด ก่อนหน้านี้ลิซ่าทำงานในโรงงานรถไฟและติดตั้งเครื่องยนต์ เอ เอ็กซ์ ศูนย์สอง ฉันจะดูแลงานวิศวกรรมไฟฟ้าเมื่อเราขึ้นรถไฟและส่งเครื่องยนต์ไปที่ศูนย์พักพิงประมาณนั้นครับ โอ้โห โอ้โหยิงยับเลยนี่ ไง ไอ้ตานั้นนี่ที่อยู่ในบาร์ใช่ไหม คงถึงคราวของฉันที่ฉันจะนั่งรถไฟของนายแล้วสินะ ไปกันเถอะ สี่หกสามสอง ครับ แต่ไม่มีข้อมูลอะไรเลย แล้วตอนนี้ก็นั่งรถไฟกับเราครับ ไม่ทราบว่าทำอะไร คือเหมือนแบบว่าไม่ต้องสนใจฉัน ไม่ต้องห่วง นายหนีไปไหนไม่รอดหรอก มันเกิดขึ้นกับทุกคนน่ะ อะไรวะ
โอเคครับ หลังจากผู้ชายคนนี้เขาขึ้นรถไฟมากับเรา ผมลองมานั่งดูตอนตัดนะครับ บทพูดเขาอ่ะได้พูดบอกไว้ว่ารถไฟของเราอ่ะใกล้จะหยุดตัวลงแล้ว มันใกล้จะดับ แต่รถไฟคันนี้มันช่วยเราจากควันกลายพันธุ์ครับ เขาบอกว่าไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้หรอก แต่เขายังพูดว่ามันไม่ใช่ไวรัส มันเป็นเหมือนยา แต่อาจจะแรงไปสำหรับใครบางคน และเขาบอกว่าเมื่อเวลานั้นมาถึง เขาจะรอเราอยู่ในโลกใบใหม่ครับ ซึ่งณจุดๆนี้ผมเลยมองว่าเขาอ่ะอาจจะกลายเป็นคนที่กลายพันธุ์ไปแล้ว แต่ว่าเขาไม่ได้กลายเป็นไอตัวสีดำๆนะครับ เพราะจากที่สังเกตมาหลังจากที่ผมเล่นเสร็จ ผมเห็นว่าตาของเขาอ่ะเป็นสีขาวเหมือนกับคนที่ติดเชื้อ แต่เขามีสติครบทุกอย่างครับ
รถไฟพังครับ สุดสถานี เป้าหมายของเราคือจะไปไหนกันอะ อะไรอะ การเดียนเหรอ หรือผู้มาเยือน What the hell นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้ แม่งมารอตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย หุ่นยนต์ยักษ์นั้นจะช่วยพวกเราทุกคน มันพูดว่าอย่างนั้นครับ นี่คือที่เราฝันถึงนี่ แต่เราต้องยิงไอตัวระเบิดฮะ โอเค เรียบร้อยครับ Test Subject ปีเตอร์ อีลอตครับ ผู้จัดการขโมยเล็กน้อย เอ่อ เหมือนแบบโดนข้อหาขโมยเล็กน้อยมั้งครับ ลักษณะนิสัยคือเชื่อฟัง ประมาณนั้นครับ นี่คือคุก อืม เอ่อ ตัวทดลองครับ อแมนดา เบอร์รอดครับ เป็นคนว่างงานครับ ความผิดคือจู่โจมที่รุนแรงหลายต่อหลายครั้งครับ คือทำร้ายร่างกายครับ เป็นคนหยาบคายแล้วก็เก็บตัวครับ อืม ตัวเล็กนิดเดียว นี่คือตัวทดลองครับ โรเบิร์ต ไรซ์ ว่างงานครับ ความผิดของเขาคือฆาตกรรมต่อเนื่องและลอบวางเพลิงครับ นิสัยก้าวร้าวครับ โอ้โห วางเพลิงแล้วมันติดไฟอย่างเงี้ยเหรอ โอเค เติมแล้ว อ๋อ มีระยะอยู่ครับ ถ้าเราถอยมาไกลพอก็ไม่เป็นไร เขาจะหาเราไม่เจอครับ ตัวทดลอง จอห์นคารอต เป็นวิศวกรและนักพัฒนาครับ ความผิดคือไม่ไม่มีครับ มันขีดไว้ นิสัยคือมีเป้าหมายและฉลาดมาก What เพลงหายไปเลย อ่ะนี่ไง ไอเหมือนไอของที่ตกลงมาเป็นเครื่องปล่อยแก๊ส เออแล้วผมก็เริ่มไอเป็นน้ำสีดำละ ผมน่าจะติดเชื้อแล้วครับ เพราะผมเองน่าจะติดเชื้อเรียบร้อยละ เพราะว่าผมไปเดินผ่านในเครื่องที่มันปล่อยควันออกมาเนาะ ก็คือเรามาไอต่อหน้าเขา เอ้า แล้วพี่แกมานั่งสูบอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย งี้เอง นายก็ใกล้แล้วสินะ ฉันจะไม่สปอยเซอร์ไพรส์หรอกนะ
เอาละฮะและนี่คือเสียงของมิกในณขณะตัดต่อครับ ผมเพิ่งสังเกตว่าคนในเมืองทั้งเมืองนี้กลายเป็นคนกลายพันธุ์หมดเลยครับผม
โอ้เป็นรูปเหมือนลูกสาวเราฮะ กับรูปของเรา คือ ไม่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  มึงอย่าเพิ่งกลายร่างตอนนี้ เอาละฮะพี่เขาสูบบุหรี่เตรียมลั่นเราละ เรากลายเป็นสีดำละ ฉันจะ ดูแลเธอต่อเอง เอือ
ก็จบแล้วครับสำหรับเกม The Final Station ครับ เอาเป็นว่าถ้ายังไงถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยครับ ไว้เจอกันใน คลิปหน้า จะเป็นคลิปอะไรก็รอดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับผม เจอกันครับ